สวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ เอาเหรียญมั่งนะครับ แต่เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่ย้อนยุคนะ เป็นเหรียญเสด็จพ่อรห้า เอ่อ เสด็จพ่อรห้าเสด็จประพาสยุโรปมั้ง เสด็จกลับเสด็จประพาส ราชมังเหรียญราชมังคลา รัตนโกสินทร์ รัตนโกสินทร์ศกอ่าอันเนี้ย ครับผมก็จะมีมาสี่ห้าเหรียญนะครับ อันนี้น่าจะเป็นยุคหลังๆที่สร้างพศสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่า ที่ที่วัดใหญ่ปลุกเสกวัดใหญ่นะครับ ปลุกเสกที่วัดใหญ่ชัยมงคล เพราะส่วนส่วนมากแล้วพระที่จะย้อนยุคจะไปสร้างแล้วก็ปลุกเสกที่นั่นซะส่วนใหญ่ นะครับ ผมก็มีมาสี่ห้าองค์นะฮะ มีมาสี่ห้าองค์ลองชมดูข้างหน้าก็เป็น เป็นพระบรมรูปนะฮะด้านหลังก็เป็น ครุฑนะครับ ก็เป็นครุฑแล้วก็ ราชมังคลาภิเษกอะไรเนี่ยนะครับ มีกันมาสี่ห้าองค์นะครับ เป็นเหรียญนะฮะสวยๆนะครับย้อนยุค นะฮะเสร็จพ่อเราห้า สวยงาม มีมาสี่ห้าองค์ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ แอดไลน์หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับราคาไม่แพง เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ แต่ถ้าสนใจจะเก็บ เอาไว้ นั่นนะสักวันก็จะเก่าเหมือนกัน นะครับ ยังไงก็ ถ้าชอบนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ผู้ติดตาม ก็ติดต่อเข้ามานะครับ หรือแอดไลน์เข้ามาถ้าสนใจ นะครับ ติดต่อเข้ามาแล้วก็คุยกันหรือโทรเข้ามาก็ได้นะฮะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรคุยได้ นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ